ก็สวัสดีจอมยุทธทุกท่านนะ เพราะผมbabaplayวันนี้เราอยู่ในเกมใหม่ที่กำลังจะเปิดเซิร์ฟไทย แล้วก็มีความเป็นกลิ่นอายกำลังภายในผสมแฟนตาซีนะครับ นั่นก็คือเกมที่ชื่อว่าวีรบุรุษยอดกระบี่ อันนี้ผมไปจำชื่อมาแล้วบอกไม่ผิดแล้วโอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เกมนี้มันเขาเรียกว่า test อยู่ยังไม่เปิดให้เล่นจริง แต่ว่าเท่าที่ผมไปลองแป๊บหนึ่งนะ ผมบอกเลยว่ากราฟิกแม่งสวยมาก สวยจริงกราฟิกอะแต่อย่างอื่นอะเดี๋ยวเราไปดูกันหน้างานครับไปเดี๋ยวผมกดเข้าไปเลือกตัวละครพร้อมๆกับเพื่อนครับไปเลยหลังจากที่เพื่อนๆแบบกดเลือกเซิร์ฟมาก็จะเจอหน้าเลือกตัวละครครับนี่คือตัวละครแล้วก็กราฟิกที่อยู่ในเกม ผมบอกเลยว่าตอนที่ผมเข้ามาครั้งแรกอะนี่คือมาตรฐานกราฟิกปัจจุบันคือแบบประมาณเนี้ยมันสวยนะ ผมบอกเลยว่า มันดูแบบ ดูดีอ่ะเนี่ย skill ก็ดูดีครับคือสวยมากแต่ว่า กลิ่นอายหรือว่าธีมของเขามันออกไปทางแฟนตาซีหน่อยก็คือไม่ใช่จอมยุทธดั้งเดิมแต่เป็นจอมยุทธที่มีความแบบเทพเซียนแฟนตาซีนิดๆมีปีกมีอะไรก็ว่าไปแต่กราฟิกสวยจริงเกมนี้เรามาดูอาชีพแรกครับนั่นคือมังกรคำรามมังกรคำรามนี้ ภาษาจีนผมไม่รู้นะว่ามันมาจากอะไรยังไงแต่ที่แน่ๆเขาถือดาบใช้คำว่าดาบนะไม่ใช่กระบี่เพราะว่ามันจะเป็นแบบมีคมเดียวง่ายๆดูง่ายๆคือดาบแล้วก็เป็นธาตุไฟเล่นได้ทั้งชายและหญิงครับเนี่ยเดี๋ยวผมกดหญิงให้ดู คือกราฟิกโคตรโหดใช้คำว่าโคตรโหดครับมีมังกรมาเลยเนี่ย ชุดก็แบบสุดก็คือเป็นเกมที่กราฟิกดีอ่ะเอาง่ายๆเลยแต่ระบบมันผมให้ ไม่เกิน5เต็ม10นะคือยังไม่ถึง5ด้วยซ้ำแต่กราฟิกผมให้เกิน5เพราะว่ามันสวยจริงอ่ะเรามาดูอาชีพที่2ครับนี่คือล่ม ทะยานคลื่นไม่รู้อะไรครับทะยานคลื่นแต่ว่าชื่อคาร์ดก็แปลกๆนี่ออกแนวล่มครับล่มหน่อยนี่เล่นได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็โลลี่ครับน่ารักมากนี่ กราฟิกสุดจริงยอม คือกราฟิกสุดจริงๆ คือย้ำยังไงว่ากราฟิกสวยมากสวยพอๆเกมรุ่นพี่เลยประมาณว่าเกือบเป็นเกรด A เลยก็ว่าได้คือแบบขึ้นไปบนๆแหละกราฟิกนะความแบบโมเดลเขารายละเอียดได้แล้วก็อันนี้คือ อาชีพที่3ครับ7พิฆาตพุ่งไปปุ๊บ อาชีพนี้ผมขอตินิดนึงมันเท่ก็จริงครับแต่ว่าชุดแฟร์เขาเนี่ยมันลอกมาจากอีกเกมหนึ่งครับอันนี้ผมรู้ครับเพราะว่าผมเล่นเกมจีนมาเยอะมากแบบหลากหลายมากมันลอกมาจากเกมที่ชื่อว่านี่สุยหานครับแล้วเป็นเกมที่ผม FC ระดับหนึ่งด้วยนะคือมึงแบบคือชุดแฟร์เนี่ยในนี่สุยหานจะเป็นชุดแฟร์แบบเทพนะแต่อันเนี้ยคุณไม่ต้องเล่นให้ถึงเทพในเกมนู้นครับมาเกมนี้คุณได้แบบเป็นชุดกระโปรงเลยชุดดั้งเดิมเลยแม่งเป็นชุดเทพของเกมอีกเกมหนึ่งอ่ะคือโคตรสุดคือแบบมันหยามมากคือแบบโคตรหยามครับไอคนที่เล่นเกมนู้นหรือว่าเป็น FC เกมนู้นคือกำหมัดเลยคือเห็นแบบเฮ้ยกูหาแทบตายมาเกมนี้มึงแจกฟรีเหรอวะชุดกู <laughs> ประมาณนั้นเลยแต่ว่าสวยมากผมยอมรับเลยว่าเป็นแฟร์ที่ออกแบบมาสวยมากครับเนี่ยลายมังกรแล้วก็เป็นธาตุดิน สุดจริงดู แล้วก็เซ็กซี่ความเซ็กซี่มีครบแล้วก็เป็นเกาะแต่ว่าจีนเขาทำเซ็กซี่มากไม่ได้นะเพราะว่ามันจะแบบเขาเรียกว่าผิดกฎหมายของประเทศเขานะเขาก็จะ keep look ให้แบบไม่โชว์อกโชว์อะไรมากไปแต่ก็มีความเซ็กซี่ที่ต้นขาอะไรนี้นิดหน่อยครับเป็นแฟร์แบบ คือรายละเอียดของโมเดลหรือ texture สวยมากครับคือแบบเนี่ยลายมังกรเกล็ดมังกรคือยอมรับเลยกราฟิกสวยจริงเราไปดูอาชีพที่4ครับ ปุ่ม คืออาชีพเนี่ยผมเห็นไอคอนของอาชีพครับชื่อดาวเหินเนี่ยคือมันมี2ท้ายผมเลือกเลยก็คือลบเกมทิ้งไม่ก็เล่นต่อแค่นี้เลยก็คือเลือกได้เลยว่าจะลบเกมทิ้งหรือไม่ก็เล่นต่อ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เป็นอาชีพที่บ่งบอกเลยครับว่านี่แหละเกมกำลังภายในของจีนก๊อปจีนก๊อปจีนอีกทีแล้วก็ก๊อปจีนของจีนอีกที คือมึงไม่ต้องใส่มาก็ได้ครับถ้ามันจะขนาดนี้เพราะปืนเนี่ยมันหลุดธีมอย่างที่ผมบอกมันก็เลยมั่วไปหมดเลยแล้วก็ไม่รู้ไปก๊อปเกมอะไรมาด้วยนะครับแต่เท่าที่ผมเห็นครั้งแรกผมนึกถึงดันเต้ของ Devil May Cry ครับก็คือมันเป็นแนวแบบ คือมันมาทางนั้นเลยมันก็เลยทำให้เกมเนี่ย คือแค่หน้าเลือกตัวละครอ่ะเพื่อนๆจะตัดสินใจได้ว่ามันจะเป็นยังไงข้างในมันจะเป็นยังไงคือรู้เลยครับคือรู้เลยตั้งแต่คาร์ดที่มันอยู่ตรงเนี้ย4คาร์ดเนี่ยดูออกเลยว่าข้างในมันจะเป็นยังไงแต่ภาพมันสวยจริงยอมรับว่าภาพสวยแต่ระบบอ่ะรู้เลยคือแบบไม่ต้องกดขั้นต่อไปอ่ะรู้เลยครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่ยังไงผมมาแล้วผมก็ต้องเอาระบบเอาทุกอย่างให้มันครบดังนั้นผมก็ต้องลองเล่นสักระยะหนึ่งให้แบบรู้จริงไม่ใช่แบบแค่นั้นเรื่องตัวละครก็สรุปแล้วว่าเกมดีไม่ดีแหมเดี๋ยวผมลงไปแบบรู้จริงรู้ลึกพร้อมเพื่อนๆเลยครับแต่ว่าเรามาดูคลาสนี้ก่อนคลาสนี้ก็มีชายแล้วก็มีน้องสาว แต่ยอมรับนะครับว่าแอนิเมชันกราฟิกอะไรแบบน่ารักมากนี่ดู ยิงหัวใจด้วยนี่น่ารักเวอร์คือดีอ่ะคือกราฟิกโมเดลแอนิเมชันแม่งโคตรดีแต่ว่าแค่ระบบอะครับมันคือมันเอาตรงๆนะมันคือเกมก๊อปจีนของจีนที่เกรด A ดีขึ้นมาหน่อยประมาณนั้น จะบอกว่าผมพูดเกมจีนก็ไม่นะคือเพราะผมเล่นเกมจีนมาเยอะมากจะรู้เลยว่าเกมเนี่ยมันมาประมาณเนี้ยแต่ผมไม่ได้มาบอกให้เพื่อนๆเลิกเล่นหรือว่าไม่สนับสนุนนะคือใครจะเล่นเกมแม่งอะไรก็เล่นไปเถอะครับแต่แค่มาบอกว่ามันประมาณไหนจากประสบการณ์ที่ผมมีมาว่าเกมเนี้ยมันอยู่ประมาณไหนระดับไหนแล้วก็เกรดมันอยู่เท่าไหร่ที่ผมบอกให้ในมุมมองของผมนะก็ประมาณนั้นแต่ไม่ได้บอกว่ามึงไม่อยากไปเล่นนะเกมอย่าไปเล่นอย่าไปสนับสนุนไม่นะคือมันผมไม่จำเป็นต้องไปทำอย่างนั้นเอาเป็นว่าชอบก็เล่นไม่ชอบอะไรก็ว่าไปแค่ผมมาอธิบายแล้วก็รีวิวให้ดูในมุมมองของผมแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเล่น ดาบให้ดูแล้วกันแต่ว่าไอคอนแม่งเป็นรูปกระบี่แต่แม่งเป็นดาบก็ดาบไปเดี๋ยวผมลองเล่นดาบให้ดูครับไปนี่กดที่ดาบนี่มีมังกร เท่ เท่เวอร์คือสุดอะนะกดเข้ามาใบหน้าก็โอเคนะไอเนี้ยถือว่าอยู่ระดับเกมแบบเกรดบนๆเลยนะกราฟิกของจีนแต่ว่า texture มันอาจจะดูกากๆหน่อยแต่เนี่ยใบหน้าคืออยู่เกรดดีเลยครับถือว่าเล่นได้ภาพสวยถ้าบอกว่าเป็นเกมภาพสวยไหมผมบอกเลยเต็มปากเลยนะว่าภาพสวยดีภาพดีภาพสวยมากแต่ระบบอ่ะผมพูดไม่เต็มปากเพราะว่าผมไปลองมาแล้วนิดนึงว่ามันไม่ได้ระบบมันดาดมากแต่ว่ากราฟิกอะโอเคได้ยอมรับกราฟิกแต่ระบบมันดาดดาดแบบเหมือนเกมที่เพิ่งปิดเซิร์ฟอะไรไปชื่อ DDTT อะไรเนี่ยเพื่อนๆไปดูหาข้อมูลเอาเองประมาณนั้นแน่ครับอ่ะเรามาดูหน้าเลือกตัวละครก่อนเดี๋ยว FC หรือว่าเจ้าของเกมบอกมึงก็ด่าเกมกูเกินมึงดูก่อนว่าระบบมันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปแน่นอนไม่ต้องห่วงอ่ะเรามาดูระบบเลือกตัวละครกันก่อนครับเพราะว่าพูดไปเดี๋ยว FC เจ้าของเกมหรืออะไรเขาจะบอกว่า พูดไปเรื่อยยังไม่ได้เข้าระบบเกมแม่งก็วิเคราะห์มโนอะไรไปเรื่อยอันนี้ผมมโนจากไม่ได้นั่งเทียนนะจากประสบการณ์แล้วกันเยอะมากคิดว่าไปทางนั้นไม่พลาดหรอกคือถ้าพลาดมี 10-20% เท่านั้นอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูเอาผมเอาหน้าตานี้แล้วกันมันดูหล่อเท่จริงๆผมชอบอันนี้มากกว่าแต่ว่า เลิกแล้วอ่ะเอาอันนี้แล้วกันเอาคนหล่อๆมั่งไปนี่อันนี้มีปรับนู่นปรับนี่ก็ไม่ปรับอะไรครับไปเลยชื่อโคนเรือแดนไปชื่อแม่งอ่ะมึงเอามาเลยโคนเรือแดนก็ได้เอากดไป นี่มาดู cutscene กันก่อนสวยมากถ้ากราฟิกอ่ะผมยอมรับครับว่าสวยมากสวยจริงนี่แอนิเมชันก็โอเคอยู่นะ อุ้ย ผมว่ามีเนื้อเรื่องของเขานะเป็นเนื้อเรื่องเฉพาะของเกมเลยครับเนี่ยนี่โอ้โหยิ่งใหญ่มาเลยครับคือแบบคือลือมาเลยคือแบบขอเบิ่มเบิ่มคือลือมาเลยครับแต่จริงๆจะโดนแบนในจีนนะผมว่าถ้าทำอะไรแบบเนี้ยเนี่ย คือ ไม่แน่ใจว่าเป็นของฮ่องกงหรือไต้หวันหรือเปล่าคือถ้าทำอะไรที่มันเสี่ยงแบบนี้อาจจะโดนแบนได้นะเน้นไปทางแบบสรีระของผู้หญิงมากเกินไปอะไรมันนี่ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าโอ้โหมี โคตรแฟนตาซีคือน้องๆ Final อารมณ์แบบเพื่อนๆถ้าเอางี้ ถ้าใครคิดถึงจูเซียนแบบอยากได้ feel จูเซียนเกมนี้ตอบโจทย์เล่นได้ประมาณนั้นเลยครับ มีการขี่แรงขี่เหยี่ยวสู้กันนะนี่ปล่อยพลัง ไล่เวทมนต์โอ้โห ตีกับนกฟินิกซ์ครับนี่นกฟ้าแล้วเอาอะไรหล่นครับแย่งชิงอันนี้กันแน่นอนครับน่าจะเป็น คริสตัลบางอย่างนี่ warp ลงมาแบบนี้อารมณ์เหมือนมูนเลยนะ แต่มูนจะเป็นมือพระพุทธเจ้านะอันนี้มันออกแนวแบบเปลี่ยนหน่อยเป็นปากนก ลายเวท แล้วก็ธีม Blade and Soul อ่ะได้อยู่ใครที่ชอบแนวแบบคล้ายๆ Blade and Soul อ่ะเกมนี้ก็พอตอบโจทย์ครับได้อยู่เดี๋ยวกูดูไม่จบที อะไรเนี่ยองค์หญิงอ๋อมีเนื้อเรื่องนะมีแบบปกป้องลูกแก้ววิญญาณมีเนื้อเรื่องอ่ะแต่เนื้อเรื่องผมไม่ spoil แล้วกันเพื่อนๆเดี๋ยวไปโหลดมาเล่นแล้วกันเพราะว่าอย่างน้อยเกมพวกเนี้ยเขาก็จะสร้างเนื้อเรื่องพล็อตเรื่องมาระดับหนึ่งครับไม่แบบอีกเกมหนึ่งที่มันแบบไม่สร้างอะไรเลยแต่นี่คือมีระดับหนึ่งอ่ะแล้วก็มีเลือกโหมด 3D 2.5 ผม 3D อยู่แล้วนี่คือเข้ามานะครับนี่คือผมอ่ะปรับกราฟิกแล้วระดับหนึ่งมันเลยประมาณนี้สวยผมบอกเลยว่ากราฟิกสวยแต่ถ้าเพื่อนๆเข้ามาครั้งแรกมันกากๆเนี่ย เพื่อนๆกดที่ setting แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับแล้วก็มาเลือกคุณภาพก็ปรับแบบนี้ก็ได้ตามผมก็ได้ก็คือ frame rate อะไรเนี่ยมันก็จะสวยครับนี่แล้วก็มีคนไทยคุยกันนะเนี่ยเพลงอะไรดีคันหูไม่รู้เป็น <laughs> เขาก็คุยกันดักไปเรื่อยครับเพื่อนๆที่เล่นเกมอย่างที่บอกเล่นเซิร์ฟไทยอะไรมันจะมีสังคมเราเล่นไปเกมแล้วก็คุยกับเพื่อนเราเหงาๆแล้วก็คุยเล่นไปเรื่อยครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรประมาณนั้นคือเกมก็คือเกมเล่นเพื่อความผ่อนคลายสนุกเดี๋ยวผมกด quest ดูนี่ เสียงพากย์ไม่มีครับเขากำลังทำอยู่เอาเป็นว่าขาดอรรถรสไปหน่อยนะไม่มีเสียงพากย์นี่ ไม่เหมือนบางเกมเพราะอย่างที่บอกพอมีเสียงพากย์มันทำให้ดูดีจริงๆนะบางเกมอาจจะกากๆแต่เสียงพากย์ดีนี่มันก็ดีนะครับนี่อันนี้เป็นวิญญาณเอาเป็นว่าใครที่อยากเสพเสียงพากย์ก็ผิดหวังนิดนึงอันนี้ skill แรกครับ skill บอกเลยว่าให้เกินแบบให้เกือบเต็ม10 skill โหด skill แบบออก skill แอนิเมชันดีมากใช้คำว่าดีมากนี่ โคตรดีคือแบบดีมากๆ skill บอกเลยว่า skill ดีมากอันนี้จากใจเลยนะคือไม่ได้กวนตีนไม่ได้แบบว่าพูดเหน็บแนมเลยนะคือ skill ดีจริงเกมนี้ skill ดีมากแอนิเมชัน skill ทำได้ดีมากๆครับแล้วก็กราฟิกดีมากๆด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกแค่ระบบมันอาจจะดาดๆไปนิดนึงอันนี้ นี่เป็น cutscene แบบชุบชีวิต คนที่ขี่ใน cutscene แรกใน CG แรกครับเป็นแม่นางเลยนะผมขอข้ามแล้วกันนะเพื่อนๆอยากเสพเดี๋ยวมาเล่นกันเองมาลองกดดูบรรยากาศกันเองนี่ผมจะขอข้ามไปแบบเร็วๆเลยนะเพราะผมอยากให้ดูระบบการต่อสู้ของเกมซะมากกว่านี่ไปแล้วครับ นี่ก็วิ่งคนนี้เล่นหอกอันนี้ผมเล่นดาบนี่เจอผู้ใหญ่บ้านครับเอ้ยผู้ใหญ่บ้านระวังนะระวังโดนแบนนะ นี่วิ่งไป พลังขึ้นเร็วมาก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมี cutscene ด้วย ผมขอข้ามแล้วกันเพราะว่า cutscene อย่างที่บอกผมไม่อยาก spoil ไม่อยากอะไรมากก็ผมถือว่าถ้าเพื่อนๆอยากเล่นมาเสพเนื้อเรื่องด้วยส่วนหนึ่งก็ยังดีครับนี่ กดไปข้ามไปอันนี้ก็เลื่อนครับเปิดผนึกที่อยู่ใน cutscene ตอนต้นครับนี่เป็นมังกรน้อย แอนิเมชันทำน่ารักเวอร์ทำน่ารักมาก นี่ ทำน่ารักจริงๆนี่ แล้วก็วิ่งไปครับอารมณ์เหมือนมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำสัตว์เลี้ยงอะไรเหมือนกับอีกเกมนึงอ่ะแบบอัพพลังสัตว์เลี้ยงทำสุ่มสัตว์เลี้ยงมีเหมือนกันเลยคือแบบซีเรียสไปกับทางสัตว์เลี้ยงซะมากกว่าระบบของเกมนี้นะแล้วก็แฟนตาซีครับนี่เจอบอส นี่ skill โคตรเท่เจอบอสเป็น golem คือ แฟนตาซีจ๋าๆเลยอ่ะ ไม่มีความเป็นกำลังภายในเลยใครชอบจูเซียนเกมนี้ตอบโจทย์อย่างที่บอกไปขึ้นหลบหลีกรัวๆเลย แล้วก็มีท่า ulti หรือเปล่าเนี่ย ตอนหลบโคตรเท่ ดูนะเดี๋ยวหลบให้ดูนะดูนะ แอนิเมชันนี้ผมแบบ ผมให้เต็มนะผมถือว่าดีมากทำแอนิเมชันโคตรดีอ่ะเกมเนี้ย ทำกราฟิกก็โคตรดี แค่ระบบมันเป็นระบบแบบกลางๆครับแต่ทุกอย่างด้านเนี้ยดีมากนี่มีน้องด้วยคือน่ารักน่ารักเวอร์ทำโมเดลทำคือสวยมากภาพกราฟิกอะไรมันดูแบบจินตนาการมากครับแฟนตาซีสุดๆนี่สวยมากโอ้โหตรงนี้เราก็ว่าเขาไม่ได้นะเพราะว่าเขาทำดีจริงอะแล้วก็กดไปมี skill เพิ่มมาใหม่แล้วมันจะมีประมาณ 5-6 skill นะอัพได้แล้วก็ปลด skill ด้วยนี่มาดู skill ที่2อยากให้ดูอยาก present เอ้ย โคตรของโคตร หล่อเท่สุดๆนะแล้วนี่ใครแต่งงานครับคือแบบ เมื่อกี้ใครแต่งงานครับขึ้นแบบดอกกุหลาบด้วย skill โคตรดี skill ผมแบบผมชม skill มากเกมนี้ ทำ skill ดีมากโคตรดีอ่ะ skill ภาพก็สวย skill ก็ดีครับ เล่นมาแป๊บหนึ่งเวล19แล้วโคตร <laughs> โคตรเร็ว เล่น1ชั่วโมงเวล100เชื่อผมฟันธงเลยเล่นอีก1ชั่วโมงเวล100ครับคือเวลไปเร็วมากเกมนี้เขาแบบรีบฮะประมาณว่าแบบเกมอื่นแบบเล่นมา3เดือนแม่งเวลยังไม่ถึง100เกมนี้มาถึงเล่น1ชั่วโมงแม่งกระโดดไป100เลยฮะคือแบบไม่เสียเวลาดีมากใช้คำว่า <laughs> ทำระบบดีมากทันใจวัยรุ่นยุคนี้ครับวัยรุ่นไทยอะไรมันนี่ไอ้นี้เมื่อกี้ที่มันล่าเราครับชิงชาโอ้โห แบบคือลือมากคนนี้ใหญ่มากยิ่งใหญ่เหรอยังไงนี่ skill แบบโอ้โหหลบท่าหลบเท่สัสๆท่าหลบแบบ มีม้วนหน้า ไปตายซะ นี่ตีกับน้องน้องก็มีพลังนะน้องเหมือนมาจากบาดาลเลยนะโอ้โหแปลงร่างได้โอ้โห โคตรสวย นี่ให้น้องมาสู้ ulti น้องไป น้ำแข็ง หลบ blink โอ้โหหลบ เรื่องหลบนี้ก็เหมือนกันชอบทำ skill หลบครั้งเดียว cooldown 5วิผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ๋อเขาคือไอ้ตัวนี้นี่เองเป็น ใน cutscene ตอนต้นครับโอ้โห เป็นอะไรอะนกฟินิกซ์ที่เราสู้อะ นี่น้องมาช่วยเราครับ เราผนึกมังกรโอ้โหมีมังกรมาช่วยด้วยยังกับชางชี ใครยังไม่ดูก็ไปดูนะชางชี10 Ten Rings มีมังกรด้วยใครชอบจีนก็อาจจะชอบใครไม่ชอบจีนก็โดนด่าเละเทะประมาณ อะไรประมาณนี้แต่ใครชอบจีนก็ดูได้ฮะถือว่าจริงๆ <laughs> ถือว่าดีเนี่ยมังกรทำดีมาก แล้วก็กราฟิกทำสวย นี่ กราฟิกสวยจริง บางสถานที่มันเหมือนกับบางเกมนะอันนี้เหมือนก๊อปกันมานิดๆหน่อยนะลองกดไปนี่แล้วก็มีดาวมีอะไรเมื่อกี้อยู่บนหัวรกๆหน่อยครับเน้นความแบบรกลุงลังเนี่ยชื่ออะไรเละเทะนี่ก็จะเปลี่ยนร่างเพื่อนๆจำอันนี้ได้ไหม ขั้นแรกขั้นที่2และขั้นที่3เหมือนกับเกมอะไรไหมคือนึกดูนะมันจะเหมือนแบบอัพขั้นนี้ S เดี๋ยวเป็น SS แล้วก็เกมอะไรประมาณนี้ก็ไปนึกกันดูผมจะไม่พาดพิงแล้วกันแต่ไปนึกกันดูคล้ายๆกันผมใช้คำว่าคล้ายๆกันก็คือการทำตัวละครทำเพื่อนทำสัตว์เลี้ยงเนี่ยแม่งเหมือนกันครับ ก็ดังนั้นระบบก็จะคล้ายๆกันครับหนีกันไม่พ้นถ้าทำออกมาแบบนี้ก็จะหนีกันไม่พ้นแน่นอนนี่มีการเดินลมปราณเพื่อนๆคุ้นไหม คุ้นไหมแล้วก็ไปสู้กับสัตว์เลี้ยงคุ้นไหมนี่เราเดี๋ยวผมไปสู้ให้ดูก่อน มันจะแฟนตาซีนิดนึงครับ เข้ามาก็อารมณ์เหมือนหอคอยอันนี้ มาสู้ skill โคตรเท่ สุดอะ skill สุดถ้าเรื่อง skill นี้ผมยกให้นะแต่เรื่องอื่นผมไม่ขอพูดดีกว่าแต่เรื่อง skill นี้ผมโอเคผมถือว่าเป็นเกมที่ skill ดี ได้อะไรมาก็ไม่รู้ครับเยอะแยะมากมาย ก็ภาพสวยเราเล่นไปอีกนิดนึงให้ skill ผมครบ4ก็ได้อะจะได้แบบให้ รู้ว่าผมเล่นแล้วนิดนึงไม่ใช่ว่าเล่นไม่ถึง5นาทีแล้วไปด่าว่าหรือว่าไปว่าเกมเขานู่นนี่นั่นอันนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ skill ครบแล้วกันอะ นี่อัพเวลเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นไหมระบบอัพเวลของเขาคือแบบเนี่ยเห็นไหมมีการอัพนู่นอัพนี่ โหขึ้นเยอะมาก แป๊บเดียวผม26แล้วเวลผมกระโดดไวมากไม่ต้องเติม VIP ครับแป๊บๆก็26แล้ว แต่ว่านี้น่าจะเป็น VIP นะที่เขาบอกราชันศูนย์นี่ต้องเติม VIP ถ้าเติม VIP จะโหดนะแล้วก็มีเติมเงินก็ปกติครับมาถึงจุดหนึ่งก็จะมีแบบแนะนำการเติมครั้งแรกเติมครั้งแรกแล้วเก่งอะไรประมาณนี้ก็เป็นเรื่องผมถือว่าเป็นปกตินะเกมมันก็ต้องมีแบบเติมกันมั่งเติมเท่าที่เราไหวโอ้ยคนนี้น่ารักมากแม่นางคนนี้คือหลงเซียนอะไรนี่คือแบบ คือยังกับองค์หญิงอ่ะคือน่ารักเวอร์คือแบบจิ้มลิ้มน่ารักสุดๆนะแต่อย่างที่บอกเรื่องการเติมเงินผมไม่ได้มีปัญหากับการเติมเงินนะ ผมแค่อยากจะบอกว่าเติมตามกำลังทรัพย์ที่เพื่อนๆเขาเรียกมีอ่ะผมไม่แอนตี้แล้วก็ผมคิดว่าไอ้เรื่องสายฟรีสายเติมนี้คือสายฟรีถ้าไม่มีเงินจริงๆหรือว่าลำบากที่จะเติมนี้ก็ไม่เป็นไรครับแต่จะไปขิงอะไรว่าเก่งกว่าสายเติมนู่นนี่นั่นหรือว่าขิงอะไรเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เอาเป็นว่าใครสะดวกไงเล่นอย่างนั้นจะดีกว่า ไม่ใช่ว่าไม่เติมแล้วมันจะดูเท่ดูหล่อนะก็ไม่ควรจะไปขิงอะไรกันอย่างนั้นเพราะว่าเกมมันให้บริการเราก็ควรจะแบบเติมนิดนึงเพื่อแบบเขาอยู่ได้แต่ว่าเติมเกมที่มันควรจะเติมนะ เกมไหนที่เพื่อนๆดูแล้วแบบนี้ไม่ควรสนับสนุนมันก็อย่าไปเติมเยอะครับมันจะได้เอาเกมดีๆมาเปิดอะไรประมาณนี้อันนี้ฝากไว้ ท่านี้โคตรโหดเมื่อกี้ ท่าแม่งโคตรโหดท่าแบบเยอะมาก skill อะไรแบบ คือเล่นมันมากว่ะเฮ้ย คือเอาจริงๆ กดมันนะเพราะว่า skill มันทำดีอ่ะพอทำดีแล้วมันกดแบบเนี่ย โอ้โห กดมันดีอ่ะ อารมณ์เหมือนดาบซามูไรเลยนี่คือคาตาน่าอะไรมาเนี่ยนี่ ระบบไม่ดีแต่ว่าทำการกดการแบบ movement อะไรมาแบบเนี้ยแอนิเมชันอ่ะก็ถือว่าดีนะมันทำให้รู้สึกว่าเกมแบบ <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้กดแม่งแล้วเป็นตำเงินพุ่งมาเหมือนแบบมันเหมือนเป็นเกมแนวแบบคาสิโนอะไรสักอย่างอ่ะเห็นแอนิเมชันแล้วรู้สึกแบบ เหมือนคาสิโนครับประมาณว่าแบบ <laughs> เป็นเงินอะไรแบบนี้นี่กดมาให้ผมทำอะไรเนี่ยมีรับของ เดี๋ยวผมเล่นอีกสักนิดนึงให้ skill นี้ปลดแล้วกัน แล้วก็น่าจะพอให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ครับว่าเป็นยังไงเกมนี้ แต่ผมไม่ได้มาบอกว่าห้ามเล่นนะ แต่แค่ให้มาลองได้มาอะไรแก้เบื่ออะไรประมาณนี้ แต่ถ้าให้เทียบระบบกับกระบี่เย้ยนะ กระบี่เย้ยมีระบบที่ลึกกว่าครับ แล้วเป็นเกมที่ทำระบบมาระดับกลางๆ ได้ดีกว่า แล้วก็แอนิเมชันกราฟิกกระบี่เย้ยอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นแอนิเมชันแบบการ์ตูนนะ ไม่ใช่ว่ามันจะทำแอนิเมชันสวยไม่ได้นะ เขาเรียกว่าเขา keep look หรือทำธีมให้เป็นภาพวาดการ์ตูนครับถ้าใครจะบอกว่ากระบี่เย้ยภาพอย่างกากเลยสู้เกมนี้ไม่ได้ คือมึงเทียบผิดนะ เพราะว่ามันเป็นภาพการ์ตูนมันเป็นภาพวาดส่วนเกมเนี้ยมันเป็นแบบภาพสมจริง3มิติโมเดลสมจริง คือเทียบให้มันแบบว่าให้มวยมันถูกรุ่นหรือว่าให้มันแบบเกรดเดียวกันดีกว่าจะง่ายกว่าไอเทียบแบบว่าคนละสไตล์กราฟิกนี้มันจะทำให้แบบวิเคราะห์กันยากครับเพราะว่ามันจะไม่จบไม่สิ้นอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวก็ขึ้นหอคอยอีกแล้วเอะอะไรก็ขึ้นหอคอยเกมนี้คือแบบอย่างที่บอกมันวนเวียนที่หอคอยตีมอนตาม wave ไปเรื่อยนะแต่ว่า skill สวยเนี่ยดูดิ ดูนะ skill โคตรเท่ คือตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมพูดเขาว่า skill ดีแบบเกือบ10รอบแล้วเพราะมันดีจริงคือเนี่ย ผมถือว่าดีจริงเว้ย skill อ่ะคือเถียงไม่ได้เลยถ้าบอกว่าเป็นเกมกากแต่ skill กากนี่ไม่ใช่นะ skill ดี skill โคตรดีอ่ะใช้คำว่าแบบอยู่ระดับบนๆเลย skill อ่ะแต่ว่าแค่ระบบมันกลางๆเท่านั้นเองระบบการเล่นอ่ะของเกมอ่ะมันง่ายๆมันเหมาะกับ คนที่แบบไม่อยากซีเรียสอะไรมากแบบเล่นขำๆเอาไว้แบบแชทคุยกับเพื่อนประมาณนี้ขอให้เป็นเกมแล้วมีแชทคุยก็ได้ครับประมาณนี้มันไม่ค่อยซีเรียสจะออกเป็นแนวนั้นมากกว่าแล้วก็คนที่ชอบธีมประมาณว่าจูเซียนอะไรแบบเนี้ยน่าจะชอบเกมนี้เดี๋ยว เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆเดี๋ยวขอย้อนกลับไปไอเนี้ย เหมือนกับยศในมูลนะไอยศมังกรยศ PVP อันนี้ผมแค่แบบคิดว่านะแค่คิดว่าเหมือนแต่ไม่รู้ว่าเขาแบบไปได้แรงบันดาลใจมาแล้วแต่ผมคิดว่าเหมือนนะแค่เหมือนใช้คำว่าเหมือนแต่มีอะไรเยอะแยะไอเกมนี้ไอ NPC ตัวเนี้ยเหมือนกับนี่สุยหานครับเหมือนกับ NPC ตัวหนึ่งที่คอยดูแลเราหรือว่าเราจีบได้ในนี่สุยหานครับเป็นเขาเรียกว่าคุณชายอะไรสักอย่างคืออย่างที่บอกอ่ะจีนก๊อปจีนก็มีนะไม่ใช่ว่าจีนจะไปก๊อปชาติอื่นอย่างเดียวมันก๊อปกันเละเทะครับคนมันเยอะอ่ะมันหลากหลายอ่ะแต่ว่าเราก็ต้องแยกกันเป็นประเด็นประเด็นนะมันไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบคนจีนจะไม่ก๊อปกันเองไม่ครับแม่งก๊อปกันเละเทะ ก๊อปก็คือก๊อปอ่ะมันก็ก๊อปกันมั่วไปหมดทั้งประเทศเขาเองหรือว่าจะประเทศนอกประเทศนู้นก๊อปมั่วหมดแล้วแต่เขาก็จะแบบมาเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนสีเปลี่ยนจังหวะอะไรเนี่ยให้มันรู้สึกแตกต่างนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นที่อื่นถ้าแบบเขาซีเรียสนะคือมองแบบนี้มันคือเกมแบบก๊อปปี้เลยเขาเรียกว่าเกมโคลนแล้วกันแนวแบบคิดอะไรไม่ออกมึงแบบไปก๊อปโมเดลเขาไปโคลนมาอารมณ์ประมาณนี้ถ้าเขาซีเรียสเขาจะฟ้องเอาแต่ว่านี้เขาก็ปล่อยไปอ่ะเพราะว่าเขารู้ว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกรดอะไรแล้วก็คนที่เล่นเกมเนี้ย บางทีอาจจะโดนดูถูกนะว่าไปเล่นเกมที่มันกากอันนี้เป็นเรื่องจริงนะที่มันมีแบบเขาเรียกว่าแบ่งชนชั้นของคนที่เล่นเกมนะไม่ใช่ว่าประเทศไทยประเทศอะไรมีทุกๆประเทศด้วยซ้ำถ้าคุณไปเล่นเกมที่มันเป็นเกมแบบเกมกากเกมที่มันแบบก๊อปเกมอื่นหรือเกมที่มันแบบเขาเรียกว่าโคลนเกมอื่นแหละมันจะมีกลุ่มที่เขาเรียกว่าแอนตี้หรือว่าดูถูกคุณอยู่ก็เป็นเรื่องที่แล้วแต่นานาจิตตังครับเพราะว่ามันเป็นตัวเราอ่ะเราอยากเล่นแล้วทำไมก็แล้วแต่ครับคุณก็เล่นได้ไม่ได้ว่าอะไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรในส่วนตัวของผมเพราะว่าผมไม่รู้จะไปว่าคุณทำไมครับถึงคุณจะเล่นเกมกากแค่ไหนมันก็เป็นชีวิตคุณผมแค่มีเอามาแนะนำให้ว่าเกมมันเป็นประมาณนี้แล้วก็บอกมุมมองของผมแล้วก็ความรู้ที่ผมเคยแบบไปเล่นหลายๆเกมมาก่อนว่ามันคือเกมไหนยังไงอะไรประมาณนี้ cutscene ได้อยู่นะ โมเดลทำดีมากคนนี้ทำโมเดลได้แบบ น่ารักมากคนเนี้ยทำจิ้มลิ้มแบบโอ้โหเป็นนางเอกสุดๆอะโมเดลของคนนี้นะแล้วก็มีพระเอก2คนมาแย่งกันครับนี่ ผมไม่รู้ว่าไปได้เค้าโครงจากหน้าตาใครนะแต่ว่ามันเป็นแบบ ฉ่ำมากใช้คำว่าฉ่ำแบบออร่ามากๆผู้หญิงคนเมื่อกี้คือแบบทำแบบดีมากส่วนคนนี้ทำแนวร้ายๆหน่อยน้องนี่ออกแนวแบบหน้าออกแบบร้ายๆนิดนึงแบบ ยังไงอะแนวแบบเปรี้ยวๆนิดนึงอะแม่นางจิ้งจอกเมื่อกี้อันนี้กดไปลินเมยอะ เมื่อไหร่ skill ผมจะครบเนี่ยมีระบบให้ทำเยอะแยะมากมายนี่บอกว่ากดมั่วๆไปนะเอาเป็นว่าระบบผมจะไม่บอกเพื่อนแล้วกันผมจะไม่สอนว่าไอ้นี้ควรกดนี้ up นี้ up มันภาษาไทยครับ มันไม่จำเป็นต้องบอกครับคือมันเพื่อนๆเล่นเดี๋ยวเพื่อนๆเข้ามาเล่นเพื่อนจะรู้เองว่าให้กดเนี้ย ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากคือผมคิดว่าเข้าใจง่ายเกมพวกนี้เข้าใจง่ายมากอะไรที่มันซับซ้อนค่อยว่ากันแต่นี่คือเข้าใจง่ายยิ่งภาษาไทยยิ่งโคตรง่ายเอาเป็นว่าคนที่อ่านภาษาไทยออกเล่นได้แน่นอนครับระบบไม่ซับซ้อนมากนี่ กดไม่ทันมันจะ delay นะโอ้โห skill โคตรโหด แต่ว่าเพื่อนๆจะสังเกตว่าผมลงไอเนี้ยซ้ำๆกันนะอย่างที่บอกมันเป็นแบบหอคอยซ้ำๆครับเกมระบบมันก็ประมาณเนี้ยให้วนเวียนกับการตีนู้นทำพลังแล้วก็ทำพลังเราก็ต้องเติมเงินถ้าแบบไม่เติมก็อาจจะช้าหน่อยถ้าเติมก็ทำเร็วแล้วก็แบบ วนเวียนอยู่ประมาณเนี้ยเหมือนกันทุกเกมนะไม่ใช่แค่เกมนี้แต่ว่าเกมนี้แค่มันวนเวียนอยู่กับหอคอยนี่บ่อยมากเอะอะก็ลงหอคอยเอะอะก็ไปตีมอนในพื้นที่จำกัดส่วนหนึ่งอะไรประมาณนี้ผมยังไม่เห็นให้ผมไปตีมอนในที่อื่นที่มันหลากหลายนะยังให้วนเวียนอยู่กับหอคอยไอ้เมื่อกี้อยู่วนเวียนเยอะมากอ่ะอันนี้อะไรไม่รู้อันนี้น่าจะเป็นระบบแบบอัพขั้นสัตว์เลี้ยงอันที่บอกไอ้อัพขั้นอะไรพวกเนี้ยให้เพื่อนๆนึกถึงบางเกมแล้วกันที่จุดๆๆมันก็มีเกมเนี้ยแนวอัพขั้นแนวอะไรเนี่ยที่เขาประกาศปิดเซิร์ฟไปแล้วด้วยซ้ำประมาณว่าแบบ ผู้เล่นน่าจะหายไปไปเกมใหม่แต่นั่นแหละเหมือนกันเลยระบบอัพขั้นอะไรแม่งเหมือนกันเดะเลยแล้วก็เนี่ย มาเจอหน้านี้อีกอ่ะแม่งเหมือนกันอีกเหมือนกันแบบ 90% แล้วตอนนี้คือแบบสุ่มเนี่ยเนี่ยเหมือนกับเกมบางเกมนะดีๆอะไรสักอย่างนะ นี่ได้อะไรมาเนี่ยมังกรสิงโตหรืออะไรเนี่ยอสูรชงฉีอะไรไม่รู้ครับ ก็น่าจะโหดเพราะเป็นตัวสีม่วงเนี่ยเดี๋ยวอัญเชิญอีกทีนึงครับเผื่อได้ตัวทอง ไป นี่โอ้โหตัวฟ้า ไอ้ระบบนี้เป็นระบบที่ผมไม่ค่อยแนะนำครับเป็นระบบที่ละลายซับมากแล้วก็ไอ้ระบบเนี่ยจะทำให้คุณเก่งมากแต่คุณต้องแลกมากับการเติมมากดังนั้นมันเป็นระบบที่ผมไม่ค่อยแนะนำครับผมชอบอะไรที่มันกลางๆสายกลางแต่ระบบนี้มันเป็นระบบที่แดกตังมากเกลือมากแล้วก็ถ้าให้ผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องมากดนะแนะนำกดทีละ10จะดีกว่ากดทีละ1มันกดทีละ1มันจะไม่ค่อยออกกดทีละ10จะ work กว่าประมาณนี้ อ่ะมาดูจิตนักสู้อะไรไม่รู้อ่ะปลดล็อกก็ปลด คือมีระบบให้เล่นเยอะมากเนี่ยเห็นไหมกดนู่นปลดนู่นปลดนี่ครับนี่ มีมังกรเนี่ย เอาเป็นว่าผมน่าจะจบรีวิวครั้งนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าถึงผมจะเล่นไปแค่ไหนมันก็จะประมาณนี้แหละมันไม่ได้เกินประมาณนี้แล้วก็มีอันนี้มาบอกด้วยนะเติมครั้งแรกภายใน30นาทีแรกเติมครั้งแรกได้เปรียบเซิร์ฟใหม่คือแบบชัดเจนนะครับคือมึงเติมมึงได้เปรียบใช้คำว่าได้เปรียบด้วยนะคือมึงได้เปรียบเซิร์ฟใหม่คืออารมณ์เหมือนกะให้เติมแข่งกันเลยประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นี่แต่ว่าน้องน่ารักมากไอ้เรื่องโมเดลนี้ผมยอมรับจริงๆว่าทำได้ดีทำได้น่ารักมากแต่ว่าระบบนี้ผมถือว่าเฉยๆแล้วกันโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกรีวิวไปหรือว่าเล่นไปก็ไม่ได้อะไรเพราะว่า <laughs> อีกอย่างนะเล่นมาแป๊บนึงผม49แล้วคือแบบโคตรขึ้นไวโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรที่ลึกกว่านี้แล้วก็อยากมาลองเล่นอยากมาแบบ test บรรยากาศด้วยตัวเองผมแนะนำให้ลองโหลดมาเองนะมาลองวิ่งเล่นเองแล้วก็ลองดูระบบคร่าวๆแล้วก็ถ้าคิดว่าผมพูดอะไรมั่วซั่วหรือว่า ไม่ใช่อย่างนั้นนะก็ลองเล่นแล้วก็มาคอมเมนต์แบบจุดเด่นที่ผมอาจจะไม่รู้หรือว่าเข้าไม่ถึงของเกมนี้ให้ผมรับรู้ด้วยก็ได้ในคอมเมนต์คลิปนี้นะผมจะได้รู้ว่ามันมีจุดเด่นอื่นที่ผมอาจจะไม่รู้แล้วก็อาจจะบอกไม่ครบเพื่อนๆอาจจะไปเจอมาแบบว่าเคล็ดลับหรือความสนุกอะไรที่มันบางอย่างที่ลึกลับซับซ้อนจนแบบผมเข้าไม่ถึงก็เป็นได้ก็มาบอกมาเล่าให้ผมฟังบ้างก็ได้นะครับโอเคคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ